กลับมาแล้วนะคะกับรายการ Critical Review 3G
GG เย้เย้เย้
มีบางคนไม่ยอมทำ
โอ้ยเสียงโตทำอะไรเนี่ย
เอ้ยคนเรา
บอกว่าฮาร์ดดิสก์750 กิกเนี่ย
ไม่เราก็ test เราก็ต้อง test อ่ะเราก็ต้อง test เราต้อง test เราต้อง test โอ้ยเครื่องแรงขนาดนี้จะบ้าแล้วจะมาเล่นเกมกระจอกกระเหล่ากระโหลกกะลาได้ยังไง
เกมอะไรเกมอะไรเกมอะไร
นี่ไง พิงบอล สนุกมากเลย
แต่มีหน้าจริงจังอะ
เดี๋ยวนะ
แล้วเล่นพิงบอล
เดี๋ยวนะ pinball จริงเหรอ
พิงบอลนี่ไงนี่ไงพิงบอล
จริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วกดหน้าจริงจัง
<laughs> สนุกมาก
เครื่องสเปคแรงเลยแค่เนี้ยโอ้ตาย
บ้าเหรอบ้ามันสนุกจริงๆไอ้พิงบอล SF อะ
เฮ้ยแล้วความรู้ใหม่นะเซียน Windows 8 ยังมี
อะไร
pinball อยู่
เฮ้ยใช่อันนี้มันเป็นพิงบอลที่จะต้องซื้อ
ลบเองลบ
ผ่านไอ้นี่เหมือนกัน
จริงๆแล้วสเปคแรงแบบนี้ไม่ควรจะเล่น
นะครับ
pinball เลย
ครับ
ต้องเล่น Minesweeper
Minesweeper ครับมาแล้ว
หาระเบิดอะหาระเบิด
เคยเล่น
ที่เป็นตัวเลขอะหาระเบิด
ทำไมคนที่นี่แบบว่าต้องแกล้งกันน่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
อ่ะช่วงนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะมาดูประสิทธิภาพของ MSI ตัวนี้กัน
ใช่ครับ
ต่อเนื่อง
โดยการโชว์รู้สึกว่าได้ลงเกมเอาไว้แล้วนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ซึ่งเป็นเกมที่กินกราฟิกมากเกมหนึ่งเลยนะฮะ
ใคร13นี่เปิดอยู่นี่แหม เดี๋ยว
ต้องบอกว่า Crysis นี่เป็นเกมที่เอาไว้ทดสอบสเปคโดยเฉพาะเลย
ครับผม
สเปคเครื่องมาก
โอเคเราเข้ารีซูมเลยไม่รู้ใครเล่นอะไรไว้โอเคครับเรียบร้อยครับเราก็เปิดแล้วครับ
โอเคไปเราโชว์ประสิทธิภาพหน่อยว่าเป็นไงบ้างครับ
ได้นะฮะตอนนี้นี่นะฮะเห็นป่ะเอ่ย
ครับ เฮ้ยสุดยอดอะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
MSI ไงเห็นแค่
เห็นเหรอเห็นเหรอ
MSI ก็รู้สุดยอดแล้ว
นะครับนี่นะครับเกมก็จะเป็นค่อนข้างลื่นดีทีเดียวเดี๋ยวขอผมถนัดอีกแป๊บนึง
ลื่นดื้นเลย
ครับผม
ได้ครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ให้คะแนนก่อนแล้วกันระหว่างเซียนรอเซียน
ครับ
พี่จ๋าคิดว่าตัวเนี้ยพี่จ๋าให้เท่าไหร่
ครับผม คือต้องบอกว่าดูจากสเปคนะฮะคือติดใจอยู่อย่างเดียวในเรื่องของตัว body นิดหน่อย
อืม
แต่คือ body ตัวนี้เป็น body ที่ดีนะฮะแต่ว่าคือเหมือนกับว่ามันก็เหมือนกับตัวเดิมที่อาจจะติดเรื่องนี้แค่นิดเดียวแต่ว่าเรื่องของสเปคเอ่ยเรื่องของ
อืม อืม
CPU การ์ดจอ
ค่ะ
RAM Hard Disk นะฮะตัว Drive อะไรที่ให้มาตัวพอร์ตที่ให้มาเนี่ย
ค่ะ
ครบครันมากๆสำหรับใครที่ตามที่ต้องการนะฮะหาเรียกว่าเป็น
อืม
Workstation ดีๆที่บ้านนะ
ค่ะ
ไม่เน้นพกพา
อืม
แนะนำเลยสำหรับ MSI GX70 ตัวนี้
ครับ
ที่ให้ฮะ 9G point ครับผม
9G point มาแล้วเหรอ
ไม่ได้นะเซียนฮะ
เปล่าครับผมเมื่อกี้ผมเข้าไป test ดูนะครับเสียดายว่าทาง ด้วยตัวโปรแกรมเนี่ยไม่ได้มีตัวโปรแกรมที่เราสามารถใช้เช็คกราฟิกหรือทำอะไรได้เยอะนักนะครับว่า
พวกเบสหนักใช่ไหม
ใช่ครับถูกครับแล้วผมก็พยายามเปิดลอง test ดูอันนี้คือผมเปิด high ทั้งหมดแล้ว
ครับ
นะครับผมจะก็กำลังจะเข้าไปตอนนี้ก็คงน่าจะเป็นหน้า tutorial เลยไปยังเอ่ยเดี๋ยวนะ
ครับผมแต่ต้องบอกว่าเล่นได้อย่าง smooth ใช่ไหมฮะ
smooth มากครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับทุกอย่างนี่ค่อนข้างที่จะออกมาโอเคทีเดียวแล้วก็ภาพที่ได้จากจอ 17 นิ้วผมก็ต้องยอมรับว่าพอเวลาเราใช้ ตัวหน้าจอระดับ 17 นิ้วเนี่ยมันมากพอสำหรับที่เราจะใช้ในตัวที่เป็นเขาเรียกว่าจอแบบ
ครับ
Full High Def เพราะว่า เวลาผมใช้ของผมนะฮะที่เป็นรุ่นเก่ากว่านี้เนี่ยประมาณสัก15นิ้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเล็กเกินไป
ค่ะ
ต่อให้มันชัดแค่ไหนเนี่ยด้วยความที่หน้าจอมันเล็กเราจะเพ่ง
ครับ
แต่พอเวลามันเป็น17นิ้วแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะแบบว่ากำลังดีผมว่า
ครับผม
ต่อคะอย่างนี้ขอถามก่อนดีขนาดเนี้ยให้กี่คะแนน
เออ
อ๋อถ้าดี
แบบไม่ต้องเพ่งแบบไม่ต้องเพ่งเนี่ยให้กี่คะแนน
ให้กี่
โอ้ยถ้ารุ่นนี้นะครับแล้วด้วยราคาที่เขามีอยู่ผมว่าเราควักตังค์จ่ายได้เลยครับเพราะว่ามันดีกว่ารุ่นที่ผมใช้อยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
<laughs> อะไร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 
อย่า ทำอย่างนี้พี่หวั่นเว้ย อย่าทำอย่างนี้พี่ไม่เว้ย โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับผมให้ไป 9G point ครับ
เอ้ยเท่ากันเลยเท่ากันเลย
ใครที่สนใจตัวนี้ก็สามารถไปหาดูแล้วก็สอบถามดูได้เนาะ MSI GX70 ค่ะ
อืม ครับผม
ครับ
ถูกต้องอ่ะ
สำหรับช่วงหน้าเนาะเราก็มาในช่วงเทคนุกนุกจะเป็นยังไง
อืม จะมีอะไร อืม
ไปติดตามนะจ๊ะ
Yes sir.
กลับมาแล้วนะคะกับช่วงเทคนูบนู
ครับ นูบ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 เฮ้ย
H H H H
เขาทำรายการกันอยู่เอ๊ะ
เอาละเอาละ
เฮ้ย
ก็เล่น
ขอโทษ
ทำงานเซียนมาเล่นเกมใครสิทธิ์ไม่เลิกอีกเนี่ยอะไรเนี่ย
เกม นะ แล้วสำหรับวันนี้นะเรามีเทคนูบอะไรจะมาเมาท์มอยกันเราไปดูVTR
ครับผม
กันก่อนเลยค่ะ
ขอดูหน่อยสิ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่โยซูชิร้านเวียน ร้านนี้เขาเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา นั่นไม่ใช่เพราะว่าใช้เนื้อนุ่มจากจังหวัดชิบะ หรือเห็ดมัตสึตาเกะรสเลิศมาใช้ในการทำอาหาร แต่ไอเดียสุดเจ๋งของเขาก็คือ การใช้ AR Drone เครื่องบินบังคับ มาเพื่อเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้านับว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย โดยการใช้งานง่ายมาก พนักงานเสิร์ฟจะใช้ AR Drone บรรทุกชุดอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือซูชิเซ็ตไปส่งให้กับลูกค้า โดยควบคุมทำงานผ่าน iPad ต้องนับว่าเป็นความคิดที่เจ๋งไม่น้อย แต่บางทีเวลาเสิร์ฟลูกค้านอกจากอาหารรสเลิศที่ลูกค้าจะได้รับนั้น คุณลูกค้าก็อาจจะมีอาการเสียวอยู่บ้าง เพราะว่าใบพัดของเจ้า AR Drone นั้นหมุนค่อนข้างแรงน่ากลัวมาก และถ้าใครอยากลองสัมผัสประสบการณ์ความใหม่ แบบใหม่ปนเสียวน้อยๆ เราขอแนะนำให้คุณไปทานได้ ที่ร้านโยซูชิ ร้านนี้นี่เอง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคโนโลยีเมื่อกี้ที่เราไปดูมา
ครับ เฮ้ย แนวดีใช้ได้ มีไลฟ์สไตล์
เนาะ
มีไอเดีย create มาก
ใช่เลยตามนั้นเลย
เฮ้ยเซียน
ดูหรือเปล่า
ดูเขาก็ล้อเล่นเขาก็พูดไปอย่าง
เมื่อกี้ดูหรือเปล่า
โอ้
นั้นแหละปะโถ
โอ้ย ตายแล้วเปิดไอ้ Triple X อยู่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
ค้นหาอยู่ข้างใน
มีอะไรในนั้นมี
เดี๋ยว
ว่าจะเจอ
ถ้า
อะไรนะ
อะไร
ดูจริงต้องรู้ว่าเมื่อกี้เปิดดูอะไร VTR คืออะไรถ้าดูจริง
เออเออ เออเออเออ
ผมอยากจะบอกว่าถ้าเรื่องของการแบบ
บอกว่าอะไรครับ
ออกนอกทะเล
ว่า เดี๋ยวยังผมก็
ทำเสียงหล่อนิดนึง
<laughs> ยัง
บอกว่าถ้าแบบว่าผมแบบว่าเรื่องการเกี่ยวกับการกินเนี่ย
ครับผม
ผมนี่เป็นแบบว่าระดับแบบเปิดพิสดารเลยนะครับผมนี่ไปค้นคว้าการกิน
เหรอฮะ
ทุกอย่าง
ครับผม
แต่ว่าร้านนี้นี่เขาแบบแนวมาก
อืม
อืม
ผมเพิ่งเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เพลินดีนะ
อืม ครับ
เนาะ
ก็เพลินดีนะเอามาเสิร์ฟเราแบบปกติไม่ได้จริงๆพนักงานเดินมา3
ครับผม
ก้าวก็ถึงเราแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ง่ายกว่าด้วยง่ายกว่าด้วย
จริงๆจริงๆ
แต่ว่าถ้าเกิดใช้เฮลิคอปเตอร์แบบนี้เนี่ยเสียเวลาประมาณ2
อืม
นาทีนะกว่าจะมาถึงโต๊ะ
ครับ แล้วก็
ลุ้นด้วยลุ้นด้วยว่าจะคว่ำหรือเปล่า
พนักงานก็ลุ้นมันอะไรแล้ว
เออ เออใช้ iPad บังคับใหญ่เลย
ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก็เข้ามาเขา
อืม
ครับผม
ก็อยากจะให้แบบว่า
อืม
มันก็ลุ้นดีนะเราเป็นคนกินจะได้กินไหมวะจะได้กินไหมวะ
อ่าใช่ใช่ เออเออ
บินมาแล้วก็จะได้กินไหมวะจะได้กินไหมวะ
เออมันจะเอียงไปเอียงมาจะตกหรือเปล่าจะหกหรือเปล่าใช่ไหม
น่าสนใจน่าสนใจ
เอ้ยเราจะเก๋อีกตอนหนึ่งคือตอนที่เราหยิบจานเอ้ยมันจะแบบ
เออ อืม มันจะโคลงเคลงหรือเปล่า
เอียงเอียงมันจะเออจะบินหนีเราไปก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออหรือเขาแกล้งอะไรอย่างงี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะเพราะ
อืม
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์หรือว่ายานบินนะตัวเนี้ย ในเมืองไทยมีขายแล้วตั้งนานแล้วนะ
ครับ
AR drone นะฮะ
ครับผม
ต้องบอกเลยว่ามันก็คือใช้ตัว iPad หรือว่า iPhone เนี่ยในการควบคุมนะฮะ
ค่ะ อืม
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างนี้แล้วพี่จักรให้กี่จีนู
อืม โอ้โห พอพูดเรื่องนี้เนี่ยของกินไม่ค่อยถนัดหรอก
เอ้ย
แต่ของ gadget อะไรเงี้ยเอ้ยพอได้อยู่
อ่ะ
ถ้าเกิดเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบนี้เอามาเสิร์ฟก็ถือเป็นหนึ่งไอเดียนะฮะที่สร้างสรรค์มากๆเลยของเจ้าของร้านรู้สึกว่าร้านนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประเทศอิตาลี
ค่ะ
ถ้าเกิดไว้ไปอิตาลีนะฮะเดี๋ยวจะไปลองกินมาดูแล้วเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
อืม
ครับผม
เยี่ยมเลย
ระหว่างนี้ก็ดูคลิปเมื่อกี้นี้ไปก่อนพอละหรือไม่ก็
ครับผมครับผม
search YouTube เอานะฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยที่จะให้ noob ดีไหม
ค่ะ
ก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเท่าที่ดูจากไอเดียของเขาเนี่ยแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเขาคงมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้าได้กล้าเสีย
ครับ ครับ
ใช
ครับ
เพราะฉะนั้นผม่ขอให้ 5G noob พอครับ
ค่ะ
5G นู
กลางๆดีกว่า safe safe เดี๋ยวจะทำร้ายจิตใจเจ้าของร้านถ้าเกิดให้
อืม
noob ใช่ไหม
อ๋อแล้วสำหรับเซียนออโต้อะ
คลิปที่เราดูนี่
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่วันแบบวัน peak ๆนะครับ
ฮะ
วัน peak ๆคนเยอะๆนี่มันจะเป็นอีกวันหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะวัน Lady Night นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
ฮะ เป็นไงฮะ
คือจะบินตัดหน้าเลยแล้วใครถือได้ทันก็เอาไปนะครับโอ้โหมันบินตัดหน้าไปอย่างนี้เลยนะ
เอาละฮะ นี่แบบบุฟเฟ่ต์เลยป่ะฮะ
เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบบินตัดหน้ามารีบจานของ
โอ้โห เหมือนจริงอะเหมือน
เออเออเออ
ตัวเองก่อนไม่งั้น
จริง
เออเออ
เดี๋ยวไม่ทันก็ไม่ได้นะครับ
เออเออเออ
นอกเรื่องมากแล้วตอนนี้จีนูเท่าไหร่คะ <laughs> ดูคุยไม่เหมือนกันเลยนะตัด
โดน
เออเออ
คุยไม่ตัด
ต้องไปต้องเบรกเขาอ่ะโดยตรงนู้นปล่อยยาวตลอด
ก็จีนูไ
ตบบ้างก็ได้
อ่ะ
งจีนู
พลอยเสียตบไม่ว่าหรอก
เออ
ตบบ้างอะไรบ้าง
นี่ <laughs> ไอ้กี่จีนูคะ
ทำไมก้าวร้าวกันจัง สำหรับผมว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าการ present ที่ดีวิธีหนึ่งแล้วก็เรียกลูกค้าก็น่าสนใจจริงๆนะครับผมการที่นำเข้ามานะครับก็ลอง
ครับผม ไอเดียดี
adapt ดูแล้วกันครับหลายๆท่านก็อาจจะลองหาวิธีเรียกว่า สร้างกิมมิคของร้านตัวเองแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอให้น้อยกว่าจัดนิดนึงเพราะถือว่ามันไม่ค่อย
อืม
noob เลยครับ 4G น
โอู
เยี่ยมมาก้เลย
โอ้โห
คือภาคหลังๆเนี่ยนะฮะช่วงเทคนิคนุ๊บเนี่ยจะมีของเจ๋งๆนะเอาจริงๆนะ
อืม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นกันสัปดาห์หน้านะฮะว่าจะเจ๋งไหมนะฮะแต่ว่าที่
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
แน่นะไม่แน่นะพอนะฮะเรามาได้ถ่ายสถานที่แห่งนี้ร้านกาแฟ East Coffee
อ่ะ
ครับ
ชั้น2 Fortune เนี่ยไม่แน่อนาคตอาจจะเสิร์ฟกาแฟโดยใช้เฮลิคอปเตอร์แบบนี้ก็ได้
เออ
เออ
อ่า
ไม่มีปัญหานะไม่ร่วงไม่เลาะไม่ร่วงแบบไม่ตกไม่อะไรเพราะบินมานิ่งมากเลยแต่พอ
ฮะ ฮะ ครับผม
อืม
ถึงแล้วแบบต้องกลับไปอุ่นใหม่วะ
กว่าจะบินมาถึง
<laughs> ใช่ก่อนจะบินมาถึง
เออนะฮะ
นะครับผม
อ่าค่ะ
ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะร้าน East Coffee นั่นเองนะครับ
แล้วสำหรับวันนี้นะคะเพื่อเชื่อว่าหลายท่านนะคะคงมีความสุขเนาะกับแกจิตใหม่ๆที่เรานำมาแนะนำกันแล้ว
อืม
ครับผม
ก็ จีนูบนะที่แบบว่าเจ๋งๆเหมือนกันสำหรับวันนี้นะ
อ่า ถูก
ครับ
คะแล้วสำหรับครั้งหน้าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาแนะนำมารีวิวกันนะคะอย่าลืมติดตามนะคะกับ
ต้อง
Critical
คิดข้อ
Critical
Review
Review
เออหูสัตว์เว้นช่วงให้ตอบไม่มีใครตอบเลยเอาใหม่ Critical
Review GG
รีวิวจีจี
3G
เอ
เฮ้
แล้วก็อหอบอกกันไปเรื่อยฮะ
นะ
เออ
เก๋เนาะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ
ครับผม นะ
ค่ะ
ครับผม